สวัสดีครับ ขอต้อนรับคณะผู้บริหารแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเข้าสู่พิธีลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการส่งเสริมการแข่งขันทางการค้าของวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมครับระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้ากับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมและก็ผู้ที่รับชมนะครับผ่านทางการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Page สำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้ากับผมณนนท์ อินทนนท์ครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ สำหรับพิธีลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้นะครับเรามีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อที่จะบูรณาการและการประสานงานในการขับเคลื่อนนโยบายและการยกระดับขีดความสามารถผ่านการพัฒนาองค์ความรู้ด้านการแข่งขันทางการค้า และก็ ในบริบทนะครับที่สำคัญต่อวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เอส เอ็ม อี ที่มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็ประกอบกับธุรกิจที่มีบนพื้นฐานของการแข่งขันทางการค้าอย่างเสรีและเป็นธรรมครับ และไฮไลท์ของงานในวันนี้นะครับเรายังมีกิจกรรมการปาฐกถาเรื่อง กฎหมายการแข่งขันทางการค้าที่ผู้ประกอบธุรกิจต้องรู้เพื่อที่จะเน้นย้ำกฎหมายการแข่งขันทางการค้าภายใต้พระราชบัญญัติการแข่งขันทางการค้าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งกำหนดกรอบกติกาและการกำกับดูแลการประกอบธุรกิจการค้าของประเทศให้เกิดการแข่งขันทางการค้าที่เสรีและเป็นธรรมตลอดจนเสริมสร้างความเข้าใจในด้านการแข่งขันทางการค้าให้แก่ทุกภาคส่วนเลยทีเดียวครับ และในช่วงท้ายนะครับของการเสวนาในวันนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการเสวนาในหัวข้ออนาคต เอส เอ็ม อี ไทยกับการใช้กฎหมายในการแข่งขันทางการค้าให้เป็นประโยชน์จากผู้ทรงคุณวุฒินะครับทั้งสี่หน่วยงานเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นทางสำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้าสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยและสมาคมค้าปลีกค้าส่งนะครับซึ่งแน่นอนแล้วครับว่าเราก็จะได้ความรู้นะครับของการเสวนาในครั้งนี้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ในลำดับแรกนี้นะครับผมขอเรียนเชิญนะครับท่านมนยศ วัฒน ภูตินะครับท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้าภารกิจด้านการส่งเสริมวิจัยและตรวจสอบด้านการแข่งขันให้เกียรติกล่าวรายงานครับขอเรียนเชิญท่านครับ